มาแล้วร้านข้าวแกงย่านประชาอุทิศทุ่งครุที่เสิร์ฟมาในรูปแบบของถาดหลุมนะฮะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ที่นี่คือสุดยอดข้าวแกงอยู่ปากซอยประชาอุทิศ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นี้เอง ที่นี่เนี่ยเขามีกับข้าวหลากหลายเมนูเลยนะ วางเรียงรายให้เลือกเยอะมาก ใครชอบเมนูไหนเนี่ยหรืออยากจะลองเมนูอะไรก็สั่งได้เลย แม่ค้าเขาจะตักใส่ในถาดหลุมมาให้แบบนี้ การใช้ถาดหลุมเนี่ยนะจะช่วยเรามากๆเลยนะทุกคนในการแยกเมนูต่างๆ ทั้งน้ำแห้งจะไม่ปนกันเลย เมนูขายดีของเขานะก็อย่างเช่นพวกปลาสามรสคั่วกลิ้งหมู ผัดสตอไก่พริกแกงใต้พะแนงหมู ไข่พะโล้ หรือจะเมนูปลาต่างๆ เมนูไม่เผ็ด หรือเมนูสไตล์จีนเนี่ยก็มีให้เลือกครบเลย แล้วพอเราสั่งเสร็จแล้วนะ เราก็สามารถมาตักผักกับน้ำพริกได้ที่เคาน์เตอร์นี้เลย ผักสดๆ น้ำพริก น้ำจิ้มใดๆเนี่ยที่เคาน์เตอร์ตรงเนี้ยก็ตักได้ แล้วที่นี่เนี่ยนะเขาก็มีน้ำซุปฟรีด้วยนะทุกคน ตักได้เหมือนกัน เอาไปซดให้คล่องคอได้เลย เมนูที่นี่เนี่ยรสชาติจะหลากหลายเลยนะทุกคน ทั้งรสชาติจัดจ้าน กลางๆ หรือแบบเบาๆ soft ๆอ่ะก็มีครบเลยนะ ทุกเมนูของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไว้ใจได้เลยนะทุกคน ดีทุกเมนูจริงๆ สามารถเลือกเมนูที่ชื่นชอบหรืออยากทานได้เลย ร้านสุดยอดข้าวแกงนะจะเปิดให้บริการทุกวันเลย ตั้งแต่เช้าตีห้าครึ่งยาวไปจนถึงห้าโมงเย็นกันเลยนะ แต่ถ้าใครที่มาเช้าๆเนี่ยกับข้าวก็จะเยอะหน่อย ใครที่ชอบกินข้าวแกงหรือจะสั่งซื้อเป็นกับข้าวก็แวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะ ร้านสุดยอดข้าวแกงเนี่ยจะอยู่ปากซอยประชาอุทิศหนึ่งสองเก้านี่เอง ลองแล้วชอบไหมมาเมนกันไว้ได้เลยนะ